สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เป็นครูป้อมนพดลคนแปดริ้ว วันนี้ก็จะมารีวิวตลาดนัดวันอาทิตย์ หน้าสนามกีฬา จังหวัด ฉะเชิงเทรา วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ก็มีร้านรวงมา ขายของจำนวนมากนะครับ ก็มีทั้งผัก ผลไม้ หมูปลาไก่เป็ด นะครับ ขนม ก็จะมีจะมีอยู่มากมาย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาทอดนะครับมันปลาทอด นะครับอืมก็ตัวใหญ่ครับปลาทอด อันนี้ก็จะเป็นผักผลไม้ ก็มีมะม่วงมีใบเตย มีผักไปทำกับข้าว ครับ อ่า ร้านนี้คนมุงกันเต็มเลยขายอะไร อ๋อขายลูกชิ้นครับขายลูกชิ้น คนมุงเยอะ อันนี้ก็จะเป็น ผลไม้ผัก
เขียวใหญ่ค่ะ
ผักผลไม้นะครับ
ใส่ต้นไผ่เลยลุง
อันนี้เป็นผักบ้านใช่ไหม
ครับผัก
ใช่ค่ะ
อืม
ผักอินทรีย์ครับ
ผักอินทรีย์
บ้านค่ะ
ต้นกำเนิดจากผักเบอร์แปด
อ่าฮะ อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่บางตีนเป็ดครับ
เอง
อ๋อบางดินเป็ดบ้านเดียวกัน
ดอนทองดอนทอง
ดอนทองอยู่ฝั่งนู้นผมอยู่บางดินเป็ดฝั่งนี้
ผมติดกับซอยจูอ่ะตรงโค้งเพิ่มเจริญอ่ะกัจจยาคอนโดอยู่ตรงนั้นแล้วผม
อ๋อซอยจูอ๋อ
มะม่วงก็บ้านค่ะน่ะหวานมันเลยค่ะ
เข้าไป
อันนี้มะม่วงอะไรเนี่ย
อันนี้เขียวใหญ่ค่ะ
ม่วงเขียวใหญ่ น้องเขียวเสวย
อ๋อเขียวใหญ่
ม่วงต้นแก่เลย
อันนี้เขียวเหวยเหรอ
ค่ะ
อืม
หวานมันเลย
เออสวยเนอะเขียวใหญ่
เขียวใหญ่ลูกกะโลกว่า
ครับ ครับ
ต้องกินหามๆอร่อยเยอะกินสุกไม่ค่อยอร่อย
อ่า อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับ
กล้วยมะลิอ่องครับกล้วยพื้นบ้าน
ตอนนี้ก็ หวีละสิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทมีหมดครับ อันนี้เป็นน้ำผึ้งเหรอฮะ อ๋อเป็นน้ำผึ้งของที่ไหนครับน้ำผึ้ง
ที่น่านค่ะ
อ๋อน้ำผึ้งของน่าน
เกสรดอกไม้
ฮะเกสรดอกไม้นะครับ หัวปีก็มีบางทีคือบางที บางทีขาดหัวปีกินขนมจีนไม่มีหัวปี อ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็เป็นของกระจุกกระจิกนะครับน้องกระจุกกระจิก อ่าของเด็กๆนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะม่วงครับมะม่วงอีกแล้วอ๋อ เดี๋ยววันที่หนึ่งก็เป็นงานมะม่วงแล้วเนาะ ใช่ไหมวันที่หนึ่งก็เป็นงานวันมะม่วงของแปดริ้วละอ่ะก็เลยมีมะม่วงออกมาเยอะช่วงนี้ ครับใครชอบต้นไม้ก็ มาหาดูต้นไม้กล้วยไม้เอาไปปลูกได้นะครับ อ่าอันนี้ก็ ครัวน้อย มีห่อหมก มีใบอะไรเนี่ย
อันนี้ชะอมครับยอดชะอม
อ๋อชะอมไปผัดไข่ทอดไข่
อ่า สดๆเลยครับ
อ่ามีกล้วยตากนะ อ่า
กล้วยตากครับผม
กล้วยตากก็มี
จ้า
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนมนะครับขนม อ่าอันนี้ขนมหลายอย่างเลย อ่ามาหาซื้อ กินกันมีกล้วย อันนี้อะไรเอ่ยปลาร้าเหรอ
ค่ะ
อ่าปลาร้า เห็นปลาร้าน้ำลายไหลเลยอืม นะครับโอ้กล้วยใหญ่หวีเท่าไหร่อ่ะหวีนั้นกำลังถืออ่ะ
หวีหน้าสี่สิบค่ะแล้วหวีย่อมไปยี่สิบห้าค่ะ
ยี่ห้า
ค่ะแต่หวีย่อมยี่สิบห้าบาท
อ๋อถูกแฮะ บ่อบัวหวีตั้งห้าหกสิบมาอย่างเงี้ย
หวีเล็กนะนะ
อ่า วันนั้นวันนั้นไปเดินดูที่บ่อบัวเขาแฝนไว้หวีละร้อย อันนี้แค่ยี่สิบห้าบาทเองนะครับมีสับปะรดด้วย อ่าอันนี้ของอร่อยของฝากอีกอันหนึ่งซื้อประจำอยู่ อ่าซื้อไปฝากใครก็ชมขนมเปี๊ยะ อ่าขนมเปี๊ยะเจ้านี้เขาทำอร่อยนะครับ เนี่ย มา ออกกำลังกายที่หน้าศาลากลางจังหวัดสนามกีฬาจังหวัดก็แวะมาครับวันอังคาร วันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็จะหนาแน่นหน่อยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็น เอ่อไอรักกินนะไอรักกินครับมีป้ายด้วยไอรักกิน ครับ อ่าหิวก็ขนมจีบซาลาเปานะครับ อืม ซาลาเปาลูกละสิบห้า ขนมจีบกล่องละสามสิบห้านะครับ
ใช่จะหยิบ งงเหมือนกันอ่ายืน
ถ้ามาออกกำลังกายช่วงเช้าๆวันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์ก็แวะมาครับตลาดนัด
ไม่ทันใจไม่รอ
ตลาดนัด เนี่ยเอาไปทำอะไรกินเนี่ยมะขามป้อม มะขามป้อมมาทำอะไรกิน
ปัน
ฮะ
ปันปัน
ปั่นเนี่ยผมซื้อไปครึ่งกิโลห้าสิบบาทยังไม่ได้กินเลย ยังไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าฝานกินมันกินไม่ได้
ส่วนใหญ่เขาไม่ปั่นเนาะ มันจะได้นี่
ปั่น
มันจะได้
ปั่นปั่นกับอะไร
ปั่นเครื่องไง
ใช่แล้วใส่อย่างอื่นอีกว่า
ส่วนใหญ่ก็ไม่ใส่กันละไปเกลือมั่งอะไรมั่งเออ
เอาเลยปั่นเลย น้ำผึ้งอ่ะ
เออน้ำผึ้งใส่ลงไปถ้ามี
อ่า ปลาร้าก็มีน้ำพริกก็มีไข่เค็มก็มีวันนี้มาเปิดเช้าหรือไง
ครับผมจะมาปกติฮะ
อ๋อ
จะมาประมาณเนี้ย
อืม
มะนาวไม่ใส่ไปเยอะเผื่อจะถูกลง
ตอนนี้เท่าไหร่
แปดบาทบาทแล้ว
แปดบาทกว่า โลงเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนี้มะนาว
โลเดี๋ยวนี้มันเป็นร้อยแต่ไม่ใช่มะนาวกิโลผมอะ
อืม อันนี้ก็เป็นไชโป๊
มีหมดนะตลาดนี้
เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วซื้อไปยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โหซื้อไปแล้วไปเก็บไว้ทำไม
ก็จะทอดไข่ทอดไข่ก็ยังไม่ได้ทอด
ขนาดไอ้มะขามป้อมซื้อไปก็ไปเก็บ
ไอ้นี่จะไว้กินกินกับไอ้ เอ่อกินข้าวต้มก็ยังไม่ได้ทำเลยนะ
ซื้อเก็บไว้ก็ดีนะไว้ขึ้นราคาเออเก็บไว้เยอะๆแถวบ้านผมเก็บไว้จนเป็นหมดแล้ว
มันมีอย่างอื่นเข้ามา อืม อ้าวนี่ก็ไข่ อ่ะนี่ไข่ขายอ่ะผัก ผลไม้ ครับ อ่าใครมาออกกำลังกายช่วงเช้าๆที่หน้าศาลากลางสนามกีฬาจังหวัดก็แวะมาครับวันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์ ก็จะมีตลาดนัดนะครับ
นะไว้
อ่าก็จะมี ก็จะมีวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์
มีเบอร์ใหญ่วันนี้ถ้าปลาใหญ่มัน
นะครับก็จะมี ตลาดนัดขายอ่าร้านนี้ก็จะมีเยอะครับอาหารการกินทั้งปลาย่าง อ่า แล้วก็น้ำพริก
มันมีถ้าปลาได้ใหญ่
ก็เลือกเอาน้ำพริกจะเอาน้ำพริกอะไรน้ำพริกนั่นก็มีครับ
ใช่จ่ายสองถุง จ่ายตังค์แล้วครับ มันมี
อ่ามาทางเข้าอีกทางหนึ่งก็จะเป็นขนม นะครับใครมาออกกำลังกายเช้าๆที่หน้าศาลากลางอ่าหรือสนามกีฬาก็แวะมานะครับขนม มีหลายอย่างครับ อันนี้เขาเรียกอะไรที่ขนม
ครับ
ไข่เต่าไม่ใช่
เอ่อไข่หงส์ครับ
เออไข่หงส์ไข่หงส์ไม่ใช่ไข่เต่าข้าวต้มนะฮะอันนี้ก็จะเป็น เป็นสลัด
ธัญพืชครับ
เอสลัดนี่เราทำเองหรือเปล่า
รับรับเข้ามาทีนึง
ผมซื้อไปผมเคยซื้อไปครั้งหนึ่ง แล้วผมเอาไปเก็บไว้สักสามวัน เสียหมดเลย เสียหมดเลยเนี่ยไอ้สลัดเนี่ยอืม
อร่อยอ่ะ
อ่านี่ก็จะเป็นขนมนะครับก็จะเป็น เอ่อเต้าถึงเผือกทอดไชเท้าทอดหอยจ้อชิ้นละสิบบาทครับทุกอย่างสิบบาทเท่านั้นครับ อ่าพ่อค้าก็กำลังง่วนในการที่จะทอดเต้าหู้ มี มี หอยจ้อหอยทอด นี่อ่าแล้วก็มีเผือก อ่ามีไชเท้าครับ ทางนี้ก็จะเป็น เครื่องใช้ไม้สอย พวกชามจาน ถ้วย ไม้แขวนเสื้อแก้วนะครับ ครับร้านนี้ก็จะเป็นไข่ ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้านะครับใครที่มาออกกำลังกายตอนเช้าที่สนามกีฬา จังหวัดหรือไม่ก็หน้าศาลากลางก็แวะมาครับทุกวันอังคาร ทุกวันอังคารวัน ศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ อ่าก็จะมีเขามาออกตลาดนัดกันนะครับตลาดนัดขายของ นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวหมาก ข้าวหมากน่ากินน่ากินครับข้าวหมาก อันนี้ก็จะมี เอ่อ เนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย พี่พี่นั่นเขาเรียกอะไร
ปลาเนมไส้กรอกค่ะ
ไม่ไม่ไม่นู่นน่ะนู่นน่ะ
ไส้กรอก
ไม่ใช่ข้างล่างข้างล่างเขาเรียกอะไรสิ
ไส้กรอกไส้อั่ว
ไส้อั่ว อืมเขาเรียกไส้ไส้อั่วเราก็ลืมไป แก่แล้วไอ้นี่ทำอะไร
ปะแนมปะแนม
อ๋อปลาแนม ปลาแนมก็ไม่แพงสี่สิบบาทเนาะ ปลาแนมเท่าไหร่สี่สิบเนาะ
ยี่สิบสามสิบ
อ๋อยี่สิบบาท อ้าวเขาบอกว่าดูราคาเอาร้านพูนทรัพย์นะ ดูราคาได้เลย
อันนี้มีวันอะไรบ้างคะ
อ่าดูราคาได้เลยอันนี้ก็เป็นไส้อั่วครับ
อังคารศุกร์อาทิตย์
อ่าเบอร์โทรก็มี
เขาจะเดินทางวันศุกร์
เบอร์โทรก็มีครับ
เออ ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นโอ้ยของของขายเยอะเลยครับ เมี่ยงคำอ่า อันนั้นก็จะเป็นผลไม้กล้วย ขนมหวาน อ่าฮะ ขนมไข่สามสิบห้าบาท โอ้ยเยอะครับ เยอะมาก เอาตังมาเยอะๆมาเที่ยวตลาดนัดนะครับ ก็จะมีทุกอย่างนะครับผักผลไม้ ของคาวของหวาน ของสดนะของแห้งอันนี้ก็จะเป็นของสดเป็นปลา อันนี้ปลาแดดเดียวเปล่าพี่ อ๋อปลาสดทำแล้วไปลงกระทะทอดได้เลยนะครับ
อันนี้ปลาพงเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นขนม ขนม ไส้ เขาเรียกขนมอะไรครับเนี่ย
ขนมเปี๊ยะทอดครับ
อ๋อขนมเปี๊ยะทอด ขนมเปี๊ยะทอด อย่างนี้ก็ต้องทำแข่งกับตั้งเซ็งจัวดินะ เปี๊ยะทอด อ๋ออันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าอันนั้นใส่กล่อง กล่องละ ยี่สิบห้าสามสิบบาทนะครับพอดีอิ่มนะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงมะม่วง แล้วก็ผักผลไม้ อืม อ่าอันนี้ก็ขายข้าวเหมือนกันข้าวทอริยากิ นะครับสามสิบห้าบาทข้าวสเต็กไก่หมูสามห้า ข้าวกะเพราไก่สามสิบห้าข้าวคั่วกลิ้งไก่ข้าวหมูบาร์บีคิวสี่สิบ อ่าบะหมี่ญี่ปุ่นสามสิบห้าข้าวไก่คาราเกะสามสิบห้าโอ้เยอะแยะครับ อาหารเช้าครับหนึ่งกล่องพอดีเลยนะครับ หากใครมาเที่ยว มาออกกำลังกายตอนเช้าก็เชิญแวะมานะครับที่ตลาดนัด วันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ นะครับสามวัน ก็จะมีตลาดนัดอย่างเงี้ยครับอ่า อ่าและนี่ก็สุด นี่ก็สุดยอดอาหารครับปลามีไข่ปลานิ่ม
ต้มเค็มก้างนิ่มครับ
อ่าปลานิ่มนะครับก็มีตั้งแต่ สี่สิบบาทถึงร้อยหนึ่งก็มาเลือกเอา มีไข่ด้วยนะมีไข่ด้วยทุกตัวปลาทูก้างนิ่ม อันนี้ปลาตะเพียนเนาะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน เคยขอเบอร์พี่เข้าไปนะอันนี้ ใครมาออกกำลังกายก็เชิญ
ไก่ใต้น้ำหมูใต้น้ำจ้า
อ่าอันนี้ก็จะเป็นไก่ใต้น้ำหมูใต้น้ำนะครับหมูใต้น้ำห้าสิบบาท แล้วก็ร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ เออไก่ไก่ใต้น้ำใครมาออกกำลังกายตอนเช้าก็เชิญนะครับตลาดนัดวันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์
ไก่ใต้น้ำค่ะเพื่อนกันใหม่ๆทางนี้นะจ๊ะ
อ่า เป็นไก่ใต้น้ำครับไก่ใต้น้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารอาหารกล่อง อาหารกล่องก็มีอยู่สามเจ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารกล่องเหมือนกันอาหารเช้า สะดวกสะดวกนะฮะ อาหารเช้าสะดวกสะดวกเป็นอาหารกล่องนี่ก็เป็นกับข้าว ครับ อ่า
เออใช่
ทางริมนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะครับ ใครมาออกกำลังกายตอนเช้าที่หน้าศาลากลางหรือสนามกีฬา จังหวัดก็แวะเข้ามาครับวันอังคาร วันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเราจะมีตลาดนัดนะตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาตั้งกันตั้งแต่ตีสี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิด นะสลิดที่ไหนเนี่ย
สลิดบางบ่อค่ะเราทำเองค่ะ
อ่าสลิดบางบ่อทำเอง ครับ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวนะครับ ครับใครมาออกกำลังกายตอนเช้าสนามกีฬาหน้าศาลากลางก็เชิญเลย วันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์ก็จะมีตลาดนัดเปิดอย่างเงี้ยครับ ข้าวของเยอะมากครับ อันนี้ก็เป็นข้าวคลุกกะปิทำสดๆเลยครับ
ของโรงงานเหรอ
นี่ก็จะเป็น ของสดฮะเป็นไก่เป็นไก่เป็นของสด
แล้วมันเป็นไร
ครับ อันนี้ก็พี่เขากำลังเลือกมะม่วงนะครับก็มีข้าวเหนียวมีกล้วย แล้วก็มีผักนะครับมีผัก นะนี่ก็จะเป็น อาหารสดเป็นไก่นะไก่แร่ไก่ ไก่บ้านนะ ไก่บ้านฮะอ๋อ งั้นย้อนกลับมาดูนิดนึงไก่บ้านด้วย
จะขายไก่บ้านประจำ
อืมไก่บ้านขายประจำตรงนี้นะ โอเคก็อยู่หน้าสนามกีฬานี่แหละนะก็จะมาก็จะมีวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์
การวันศุกร์วันอาทิตย์
อ่าอังคารศุกร์อาทิตย์
แล้วก็กุ้งสดสด
เอ่อไก่บ้านของป้าขายโลอะไร
ร้อยเจ็ดสิบจ้ะ
ร้อยเจ็ดสิบอืม ตัวหนึ่งสักกิโลเนี่ย
ตัวหนึ่งก็มาโลครึ่งถึงสองโล
อ่าโลครึ่งถึงสองโลไก่บ้านร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ประมาณสักสามสองร้อยกว่าบาทเออ
โลครึ่งถึงสองโล
เออ ป้าชื่ออะไร ชื่อชบาช่อชบาแล้วป้ามี มีเบอร์โทรเปล่า
มีศูนย์แปดแปด
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆไม่ได้เอาลูกน้องมาด้วยมาเองคนเดียว แป๊บหนึ่ง นิด ศูนย์แปดแปด
แปดแปด หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สองสามหนึ่งหกแปดสาม
สองสาม
หนึ่งหกแปดสาม
หนึ่ง หก แปดสามศูนย์แปดแปดหนึ่งสองสามหนึ่งหกแปดสาม
จ้ะ
ไก่บ้าน
จ้ะ
แม่ชบา
จ้ะ <laughs> นี่กุ้งก็มีนะคะ กุ้งที่ดักบ่อปลาน่ะ
อ๋อกุ้งนี่กุ้งเด็ดกุ้งดักบอก
เราเลี้ยงปลาธรรมชาติ
เราเลี้ยงเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาอย่างเดียวแล้วก็กุ้งลงไปปล่อย
นี่กุ้งอะไร กุ้งขาวเหรอ
กุ้งขาวทะเล
โลเท่าไหร่
อันนี้วันนี้จะตัวใหญ่หน่อยโลสองสองร้อยสี่สิบ
เท่าไหร่อย่างนี้ สองร้อยสี่สิบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายไปเลยค่ะ ฝากไปหน่อย
นี่วันนี้สั่งให้นี่เขาไว้ลายเสือ
อืมอ่าอันนั้น
สั่งลายเสือเขาไว้
อ่า อันนั้น
ผมชอบกินตุ้งกุ้งกุ้งตกอ่ะ
กุ้งทะเลกุ้งตกเนื้อมันจะแน่น
กุ้งกุ้งตกกุ้งแม่น้ำอ่ะ
กุ้งนี่ก็เนื้อแน่นเพราะว่ามันธรรมชาติ
อืม ครับ
เราไม่ต้องเลี้ยงกุ้ง
อันนี้กุ้งทะเลเหรอ
เราเลี้ยงปลา
อันนี้
ไม่ใช่
น้ำจืดน้ำเค็ม
น้ำจืดแต่หมายความว่าเราปล่อยในบ่อปลา แล้วแต่มันจะโตมาอะไรอ่ะ
อ๋อครับ อ่ะ
เลี้ยงปลาอย่างเดียว
ได้ครับได้ได้ได้ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น หมูสะเต๊ะนะครับนะฮะสามารถที่จะซื้อหยิบไปได้เลย แล้วก็มีข้าวเกรียบว่าวนะฮะข้าวเกรียบว่าว ก็ไปโฆษณาให้ไง
อ๋อขอบคุณค่ะ
เออ ไม่ไม่ได้ถ่ายไปเอ่อ เรียกถ่ายค่าตัวหรอก อ่า มีคนโฆษณาให้ไม่ต้องไปเสียตังค์นะอันนี้ก็จะเป็นไข่นะครับ
คุณมากเลย ตลาดวิสาหกิจชุมชน
ครับ
พวกเกษตรจ้ะ
ครับก็เป็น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 ตลาดเกษตรวิสาหกิจชุมชน ของ เอ่อแปดริ้วเขาตอนตอนเช้าเช้าวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์
เนี่ยคนนี้เป็นประธานตลาดตลาดเกษตรเกษตร
อ่าฮะใครมาใครมาวิ่งออกกำลังกายก็เชิญอืม
เขาถ่ายแล้วโฆษณาให้เรา
ประธานประธานตลาดนะ ส่วนมากจะเป็นสินค้าเกษตร
ครับ
เหรอ
จดจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนครับ
เป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับ มาจากทุกอำเภอในจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ไม่ใช่แค่เจ็ดคนเองเนี่ยวิสาหกิจ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็อำเภอละหนึ่งอำเภอละหนึ่ง
อำ
สมาชิกกี่คนแล้วตอนนี้วิสาหกิจ
ก็ ใน ในในร้านค้าในเนี้ยมีทั้งหมดร้อยสี่สิบกว่าร้านแล้วครับ
อ่าแล้วแล้วสมาชิกในวิสาหกิจที่เป็นลงทะเบียนไว้ล่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่กลุ่มครับ แล้วแต่กลุ่มจะ
หลายกลุ่มเหรอ
ครับ
แล้วไม่ได้ทำอย่างอื่นทำอย่างนี้อย่างเดียวกัญชา ทำไหม
ยังยังยังไม่มีใครทำยังเลย
กระท่อม ไม่ไม่ทำหรอก ผมปลูกกัญชาไว้ที่สกลนครน่ะ เอ่อตั้งเป้าไว้ยี่สิบโรงเรือนโรงเรือนละสองพัน ของพี่ชื่ออะไร
มานะครับ
มานะเบอร์โทร
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าห้าสามแปดเก้า
สามแปดเก้า
เก้าหนึ่งสองเก้า
เก้าหนึ่งสองไอ้ยะไอ้ยะ